สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กับผม
เจ้าผมนาย KLPPKS นะครับวันนี้อยู่ในเกม Minecraft F F สเลนะอยู่ในคอนะทุย
นะ ใช่แล้วก็ วันนี้นะฮะ อยู่กับเซิร์ฟเดิมซึ่งเปลี่ยนระบบแล้วนะฮะยศ วี ไอ พี
เปลี่ยน
ก็ ไม่มีผลอะไรฮะก็บินได้อะไรอย่างนี้
ก็ไม่รู้สินะ
แต่ว่าบ้านเนี่ย
กินได้เลย
ก็ดูสภาพภายในคงจะรู้นะคะว่าโดนหนักนะ เพราะว่า
โดนโดนโดคิง
ใช่ ช่วงที่เราไม่ออนกันเนี่ยเขามีการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ครับ
เฮ้ยมีผม
แล้วผมก็ไม่ได้เข้ามาดู ก็อัปเดตต้องใช้ Protect นะฮะ
ไม่มีโปรเทคนี่พวกมึงง่อยนะ วิธีการรับโปรเทคคือยังไงครับคุณกันครับ
เติมเอาฮะ หน้า
เติมเติมแล้วเอาโอ้โห
ตอนนี้คุณ คุณศักดากำลังเกรียนอยู่นะครับ ก็คลิปนี้
เอ้ยผมผมโอ้ยมึงบอกอะไรมาล่ะ ไม่บอกอะไรเงียบได้
ก็เนี่ยบ้าน
เออเขาก็รู้ด้วยป่ะ
บ้านคุณคิม
อ๋ออันอันนี้คือว่าเองครับผมกำลังลืมตั้งใหม่
บ้านคุณเคเค
นะฮะเข้าใจครับ
แซด ไง
เออคิม ไอคิมนะ ไอคิมมันเป็นเกย์นะครับมันมันโดนแฟนทิ้งสองรอบแล้วครับ ไอคนแรกชื่อชื่อคุโรครับ รู้รู้จักศิลปะนะครับคุณกรองครับ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยใครมาเฮ้ยใครมาใครมากันละกันละกันละ กันละใครมาใครมา เอ๊ะนั่นแหละขอป้ายนะ แต่เรารู้จักเออซิลเวอร์บอลนะ
ก็สุพัญญา
อ๋อครับเรารู้จักซิลเวอร์บอลนะ
จักครับ
เนาะนั่นแหละแฟนแฟนเขาชื่อคุโรครับ ซึ่งซึ่งเมื่อเมื่อก่อนผมเป็นแฟนกับเออคุณคิมนะ
ใคร
ไอคิมอ่ะ
ใคร
ใครอ่ะ
ใครถาม
หาฝั่งครับ ไอ้เหี้ยบ้านกูไอ้สัตว์กูเห็นตอนนั้นตาตาไอ้หัวคุย
อืมสปาไปเลย
แบนแบนแบนฆ่าแม่งฆ่าแม่งอย่าฆ่าอย่าฆ่าขอฆ่าทีนึงดิฆ่าเหรอเฮ้ยเฮ้ยของของโอ้โหโอ้โหของของมันตกระหว่างคาบของนะฮะ
อะไรตก
คำสั่งเห็นกับไอ้นี่อะไรนะสติ๊ก
ก็ทุกคนต้องซื้อ
โอเค
Protect แล้วนะฮะ ก็บ้านผมยังไม่ได้แปะ
เออเนี่ยโอเค
Protect นะฮะ เนื่องเสกเนื่องจากเสกไม่ได้ครับ
เราเราเราสร้างบ้านใหม่ไอ้ที่นี่ทิ้งเลยไหมครับคุณกันเราทิ้งเลยไหม สร้างใหม่เลยไหม
ตัดตัดนี้ทิ้งเลยฮะ
สร้างบ้านใหม่เลยไหม
ของคุณคิมเนี่ยเอ้ยอย่า
สร้างเป็นของ
อย่าเลย เดี๋ยวสงสารเขา
ไม่เราสร้างบ้านใหม่กับบ้านใหม่เลยไงเราก็เลยซิโฟ
อ๋อ อ๋อ ได้
เราฟาร์มนี่ก็ทิ้งไว้นั่นแหละ แล้วเราไปทำฟาร์มที่บ้านให้มันปลอดภัยแบบนี้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นครับกระโปรงคงไม่ได้หรอกกระโปรงฮะ
นั่นดิ เดี๋ยวผมไปดูสปา คุณสรุปจะเอากระโปรงเหรอ
มันยังมีให้ใช้อยู่นะอันนี้เราก็ยังพอมีขนแกะนะที่ที่ผมอุตส่าห์หามาเองกับมือนะมันเป็นการหายากลำบากมากครับพร้อมกับย้อมสีให้ให้เลยนะครับ คือออกมานอกบ้านก็เจอแล้วนะเพราะว่า
เขาบอกว่าการการใช้วาร์ปครั้งแรกจะทำให้หลุดหนึ่งครั้งครับ
ทำไมว่าขั้นแรกจะเจ็บเป็นเลือดออกนะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ โลคิงไปโลคิงนี่ไอ้พวกไอ้พวกไม่มีกรรไกรก็จะขุดช้าไงนะครับแต่ผมนี่ มันเป็นอุปกรณ์อุปกรณ์ทำมาหากินนะ
เหรอฮะ
การโดน
เราไปดูดีกว่าว่าจุดต่างๆเนี่ยมันมีอะไรในสปาสปานี่ยังเหมือนเดิม
ตอนนี้เรามี ตอนนี้มีขนแกะ ตอนนี้มีขนแกะประมาณสี่สี่แพ็ค
อ่านี่เลย
วันนี้เอาหมดบ้านครับแม่ผมเนี่ยเพราะขี้เกียจ ผมว่าคนเร็วกว่าไหมหรอ
นะ
เดี๋ยวเอาตอนหลังกันผมเอาเอาเลยก็ได้ ให้ผมนี่มือก็ได้ไหม มือไม่เร็วกว่าไกลผม
ร้านขายยาบับ
บัฟนี่คือแบบยังไม่ยังไม่เป็นตัวเต็มนะครับบัฟเนี่ย มันจะมีบัฟเยอะ
อันนั้นบัก
อ๋อ
มีของให้โดด้วยนะ สมมติว่าของเต็มนะฮะ ตั้งใต้ของเต็มนะฮะ
เห็นแล้วมันเป็นท้องวะมีแค่พื้นบ้านนะ พื้นบ้าน ต้องใส่แพ็ค
โอเค พวก โปรเทค คำสั่งนะฮะ สามารถดูได้ตรงนี้นะฮะ
ไม่รู้ครับกูเมาครับกูจะขุดบ้านอย่างเดียว
วันนี้ เทรนเนอร์ เควสจากบอลรายวัน
ว่า ว่าเขาไม่ยอมโพสเลยครับผมก็โดนเลย
ทำไมเปลี่ยนชื่อแฟนเป็นนนนี่วะ
อะไรโน่นนี่โน่นนี่
แล้วลุงลุงลุงเริงยังอยู่เลยอะ
เลยเขาจริงๆนะ แล้วขุดพอประมาณให้
ลุงเริง
ให้คุณคิมเขาได้ ตั้งตัวตั้งตั้งตัวใหม่ได้บ้างครับ
ลุง
ไม่งั้นเขาคน
ว่าไงหลานเอ้ย ไม่เมื่อยเหรอลุง ลุงทหารเก่านะหนู ยืมเป็นปีก็ไม่เมื่อย เห็นยืมมาเป็นหลายปีแล้ว
วันนี้ใครถามลง
ไม่มีอะดิ
โอเคครับ
อ่ะเราลองวิ่งตามทางไปเดี๋ยว
แล้วว่า แล้วว่าเราเรามีประมาณสี่แพ็คกับอีกาบล็อกแล้วก็ มันมีสองสีแล้วก็คงอีกประมาณหนึ่งแพ็ค
หรอ ตอนนี้ผมมาวิ่งสำรวจดูว่ามันมีอะไรบ้างครับ
<coughs> เดี๋ยวเพิ่มเติม
ตรงนี้น่าจะเป็นที่เก็บเลเวลครับผม
เข้าของทำหมดเลย มุกนี้กลับไปแล้วนะครับ
อ๋อนี่ไง
ไม่รู้ผม
มีพวก monster เกิดอยู่นะ
เฮ้ยตอนนี้เราต้องการขนแกะสีเหลืองพอดีครับเราจะเจอเป็นก้อนขนแกะสีเหลืองนะครับ แต่ว่าเราทำอะไรกับมันนะแล้วก็ ขุด แล้วป้นนะครับ เออเราเอาหินพูดได้พอต่อตัวขึ้นมาแล้วกันนะครับ
เห็นหยาบ เล่นมุกได้ดี
ดีออกนะครับ
ใช้ได้นี่มุก
เราใช้เข็มไม่ใช้ได้แล้ว
หรอเดี๋ยวน้องเขาใช้ได้แล้วหรอ เอ้ย ใช้เข็มกันแล้วเหรอ
นี่โอ้โหนี่ขนแกะสีเหลืองเท่มากครับตอนนี้บ้านเรามีสีดำแดง เหลืองนะครับ
เวลาหมุนหน้าจอมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เวลา เอ่อ
เวลาหมุนนะพอเราได้โจมตีแล้วก็ไปยิงเกาะเพื่อนนะฮะเพื่อนก็จะด่าเรานะฮะ
น้ำ Pirate King ฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนเรามี เอาเลยครับ
ปรูปรูอ้อ เดี๋ยวขอประกาศหน่อยนะฮะ เนื่องจาก อ่า แอดมิน แอด แอดโจนะครับ ได้ประกาศหา
โจ โจ
หาผู้ดูแลอีกคนหนึ่งนะฮะ เป็น
อยากอยากดูแลเซิร์ฟก็
เป็นโอพีเหมือนกัน
ไปสมัครนะ
ต้องการอีกคนหนึ่งนะครับ เพื่อมาจัดกิจกรรมนะครับ
ทุกวันนะครับบอกว่า
จัด ทุกวันตอนเย็น
ทุกวันตอนเย็นนะครับไม่ไม่ไม่มาพ่อไม่มาด่าพ่อครับสโลแกนของเซิร์ฟนี้
ใช่ครับ ทุย
ไม่ไม่มาด่าพ่อนะ
ตรงนี้เป็นที่เก็บเวลนะฮะ นี่ก็มาเดินแนะนำ
คือถ้าถ้าคุณทำผิดนี่คุณคุณจะไม่ค่อยเจ็บครับพ่อคุณเจ็บมากกว่านะ มีเน้นด่าพ่อนะ
ก็ใครสนใจนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็โพสต์ในกลุ่มนะครับ เรื่องรายละเอียดเดี๋ยวก็คุยกับแอดมินโจได้เลยนะฮะ
เพราะในกลุ่ม ไม่ไม่ไม่เอาเด็กเฮอร์หมอยนะบอกเลย
ใช่ เอาเด็ก เอาคนพูดรู้เรื่องนะฮะ
เอาแบบอายุหกสิบปี
มันจะไปแบบลุงเริง ไม่ขนาดนั้นมั้ง อู้นี่จุดไฟ
แล้วแล้วการสมัครนี่ต้องต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือไหมครับ ประชาสัมพันธ์ดิ ต้องทำประชาสัมพันธ์สิ
ไม่เอาไงก็ผมพูด
เอาไอ้
พูดแค่ว่า
ไอ้บ้า
ใครสนใจก็ หลังไมค์นะฮะ ที่เหลือ
หลังไมค์แล้วนี่เราไม่อยู่หลังไมค์เหรอเราคุยหน้าไมค์เหรอ
ถาม ใช่ เราคุยหน้าไมค์
คือคือตอนนี้ปากกับไมค์เราอ่ะมันคือเราอยู่หลังหลังหลังไมค์แล้วปะปากเราอยู่หลังไมค์
ปากเราอยู่หน้าไมค์
หลัง
หน้า
หลัง
หน้าก็หน้าสิ
หลังก็หลังอีก
หน้า
คือการเราเป็นเกย์ต้องเข้าใจครับ
คุณศักดามันเกย์ต้องเข้าใจ
ก็เราเป็นตุ๊ดนะก็
คุณศักดา
ว่าว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เราจะได้สร้างบ้านหลังใหม่ดีครับ
ก็บ้านหลังเดิมก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่เสบียงผม กล้าครับไม่เอา ตอนนี้เสบียงผมแม่งโคตรเยอะเลยครับ
ไปเอามาจากไหนเนี่ย
นี่ผมมี ก็ก็ปล้นเขามาไง เนี่ยบ้านเขาสวยๆตอนนี้ตอนนี้มันแหละเรากลับมาเลยดิบ้านเขาสวยๆตอนนี้แบบหลักฐานบ้านไม่มีแล้ว
เป็นเด็กนี้ ผมเดาว่าผมหลุดนะฮะ ผมเดาว่าผมหลุด
<coughs> อะไรผมเดาผมตัวเลย
ผมหลุดแล้วแหละ
ผมหลุดล่วงต้องใช้ซันซิลนะครับ
อันนั้นผมร่วง โอเค คัดก่อน โอเคมาแล้วฮะ ก็
ก็ลองลองทีพีมาดู
เนื่องจากว่าเซิร์ฟยังไม่ค่อย เอ่อ เสถียรมากเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งอัปเดตมานะครับ
ตรงคือตรงตรงไม่เกะแกคือถ้าตรงตรงไม่เกะแกนี่ก็เซิร์ฟกากกันนะครับยังยังไม่เทพพอ
โอเค ก็ใช่ประมาณนั้นเลย ก็เดี๋ยวรอ
ป้านั่นเลย
อัปเดตจากทางแอดมินนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ วันนี้ก็แค่มาเดินนำเหนอ
ตอนนี้ของ
ส่วนต่างๆก็เท่านั้นนะครับ
ตำเหนือแบบงง
เพราะว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่นะฮะ อืม อย่างนั้นแหละ โอ้ย อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ เนี่ย มีดูหมายเลข อ๋อ เป็นแมป ครับผม แนะนำ
ครับผมถอดหมวกครับ
ครับ ถอดแล้วครับ ถอดแล้วครับไง
สร้างบ้านเถอะ สร้างบ้านเลยกันเนาะ
ไม่เอา
กดเก็บไม่พอได้บอกพี่
นี่
ไอ้ที่มึงมาสร้างบ้านหน้าบ้านกูเนี่ยกูขุดไป
ได้ อัปเกรดได้คงทนสองมีประสิทธิมีประสิทธิภาพระดับสอง โอเคนะฮะวันนี้ก็ไปดีกว่า แล้ววันนี้ลาไปก่อนสิบนาทีก็พอแล้วบายเจอกันพันหน้าครับ
อ้าว บ๊ายบายครับ
มาแค่อัปเดตเฉยบายไปแล้ว